ตำรวจภูธรภาค แปด เมาสุราค่ะ ชักปืนออกมายิงขู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ว่ากระสุนพลาดไปถูกคนขายก๋วยเตี๋ยวบาดเจ็บสาหัสค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยให้เห็นเหตุการณ์ที่นายอรุณทองพลับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวและขี่จักรยานยนต์รับจ้างถูกกระสุนปืนซุดนอนลงบนกับพื้นถนนด้านหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ภายในซอยบางลาตำบลป่าตองอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนนึงถืออาวุธปืนออกมาเดินวนเวียนรอบตัวนายอรุณ ก่อนที่ชายคนนั้นจะถีบทำร้ายร่างกายนายอรุณซ้ำเข้าไปอีก หลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนำตัวนายอรุณส่งโรงพยาบาลนะคะ พบว่ามีบาดแผลถูกยิงสองจุดคือบริเวณใต้รักแร้ด้านขวาหนึ่งนัด และที่แผ่นหลังด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดอาการสาหัส สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์จุดเกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ชายซึ่งอยู่ในอาการมึนเมามีปากเสียงกับชาวต่างชาติ แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงขู่ แต่ว่ากระสุนไปถูกนายอรุณที่เดินผ่านมาพอดี และจากภาพวงจรปิดก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าผู้ชายที่อยู่ในอาการมึนเมาเข้าไปยิงนายอรุณซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งนัด ผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจชุดสืบสวนสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งมีคำสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก่อนเกิดเหตุตำรวจนายนี้ก็เลี้ยงฉลองการโยกย้ายกระทั่งเกิดเหตุค่ะ ขณะที่พันตำรวจเอกสุจินต์นินบดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตอง กล่าวว่าเบื้องต้นหลังถูกควบคุมตัวผู้ก่อเหตุยังให้การวกไปวนมาเพราะว่ายังอยู่ในอาการมึนเมายังไม่สามารถสอบปากคำได้แต่ว่ายืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะด้านพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลเนื่องจากตำรวจที่ก่อเหตุทราบว่าเดิมสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแต่ว่ามีคำสั่งย้ายมาสังกัดตำรวจภูธรภาคแปดโดยจะให้มารายงานตัววันนี้แต่ว่ามาเกิดปัญหาขึ้นซะก่อนค่ะ